สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอล AFF มิตซูบิชิอิเล็กทริคคัพปี 2022 รอบรองชนะเลิศ นัด 2 คู่ระหว่าง ทีมชาติไทย เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติมาเลเซีย เตะสนามธรรมศาสตร์รังสิตเวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นทีมชาติมาเลเซีย ชนะไป 2 นัด และเสมอไป 1 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของทีมชาติไทย ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้มาเลเซียในนัดแรก 1-0 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของทีมชาติมาเลเซีย ชนะ 2 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะทีมชาติไทยนัดแรก 1-0 ความพร้อมก่อนเกมของทีมชาติไทยชุดนี้ไม่มีใครเจ็บใครแบนพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าทีมชาติไทยจะส่งลงสนามในระบบ 4-4-2 ประกอบด้วยผู้รักษาประตูกิติพงษ์ภูแถวเชือกหลัง 4 ตัวสุพนันท์บุรีรัตน์พรรษาเหมวิบูลย์กฤษดากาแมนสัสรักษ์ไหประโคนกลางคู่ธีรทรบุญมาทัน สารัตอยู่เย็น ปีกสองข้างเอกนิษฐ์ปัญญาบดินทร์ผาลาส่วนหน้าคู่อดิศักดิ์ไกรสอนและธีรศิลป์แดงดาส่วนความพร้อมของทีมชาติมาเลเซียก็ไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าทีมชาติมาเลเซียจะส่งลงสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วยผู้รักษาประตูอาเมสซายิฮานหลัง 4 ตัว ควานตินชาง ซารุนบินซูบากา โดมินิกตัน รูแบนติทิรานแวนกาเดซาน กลางคู่สจวตวินกิน แบรนดอนกัน ตัวรุก 3 ตัว ซาฟาวีราชิต ลีทัก ไฟซันบินฮาริม และหน้าเป่า ดาเรนรอบเกมคู่นี้คาดว่าทีมชาติไทยจะมาเดินหน้าบุกเต็มกำลัง เนื่องจากนัดแรกพลาดท่าแพ้มาเลเซียไป1-0 ทำให้ไม่มีทางเลือกที่จำเป็นต้องยิงให้ได้ผลต่าง 2 ลูกขึ้นไป และจะต้องไม่เสียประตู แต่ถ้าเสียประตูเมื่อไหร่ต้องยิงห่าง 3 ลูกทันที จึงจะเข้ารอบชิง เพราะรอบนี้ใช้กฎอเวโก เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยต้องมีความหลากหลายในการเข้าทำให้มากกว่าเกมแรกจึงจะสามารถเจาะประตูมาเลได้ ส่วนมาเลเซียเกมนี้ พวกเขาก็คุมความได้เปรียบจากการชนะทีมชาติไทยมาแล้ว1-0 เกมนี้เขาจึงน่าจะมาเล่นแบบเดิม ด้วยการแพ็กกลางและหลังหินนัน รอจังหวะโป้งเดียวหายเหมือนเกมแรก เพราะพวกเขาขอแค่ไม่แพ้หรือแพ้แบบยิงประตูด้วยผลต่างไม่เกิน 1 ลูก เช่น 2-1 3 ประตูต่อ 2 พวกเขาก็จะเข้ารอบทันที แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ทีมชาติไทยได้เล่นในบ้าน และมาเลก็เล่นนอกบ้านไม่ได้ดีอะไรนัก ประกอบกับคำว่าบอลไทยอยู่ในสายเลือด จะทำให้ทีมชาติไทยชนะไปด้วยสกอร์2-0 ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ